สวัสดีครับเพื่อนๆชาว tgpl และcompgamer ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็ตอนเช้าๆแบบนี้นะฮะ ก็มีอีเวนต์พิเศษครับ เป็นการเปิด store ของ RAZER ครับ ชื่อว่า Razer Store Thailand นะ ซึ่งการเปิดเนี่ยนะครับผม แน่นอนว่าต้องมีของแจกของลดราคาเพียบเลย ซึ่ง แน่นอนเนี่ยฮะ ก็มีแฟนคลับของ RAZER นะ ก็มากหน้าหลายตาครับ มารอกันตั้งแต่เช้าบางคนมาตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่ามีการแจกของนะฮะนะ ให้สำหรับเกมเมอร์ที่มารอตั้งแต่เช้าฮะ นี่ครับ ยังยาวเลย เดี๋ยวเรา ไปดูดีกว่าว่าเขามากี่โมงแล้วมีใครอะไรยังไงกันบ้างฮะ โอเคตะกี้เราก็เห็นทางด้านของ player นะฮะมารอกันเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่เขามารอในวันนี้เนี่ยเขาจะได้อะไรครับ แล้วก็ภายในงานข้างบนสตูนี้เนี่ยมีอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่สั่งนะฮะอ่ะ
ครับ
พี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับเราจะเห็นครับ player หรือเกมเมอร์นะครับสาวก RAZER เนี่ยมารอรับของ giveaway จากทาง RAZER ครับ ก็ทาง RAZER เนี่ยจะมีเปิดช็อป Razer Store ครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับที่กรุงเทพของเรานะครับก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ทาง RAZER เนี่ยก็จะมีจัดแจกของให้กับเหล่าสาวก RAZER ครับ ก็ จะเป็นแจก เสื้อครับเสื้อ RAZER หรือว่าเสื้อ hoodie นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAZER นาบุนะครับ แล้วก็คาเคนโมบายนะครับ ก็แจกจำนวนประมาณ 400 ถึง 1,000 ชิ้นเลยนะครับ ก็เราจะเห็นว่า มีสาวก RAZER เนี่ยมารอเพื่อที่จะรับของรางวัลเพียบเลยนะครับสำหรับด้านบนวันนี้นะครับก็จะมี CEO ของ RAZER นะครับมินเหลียนแพรนะครับเขาจะมาเปิดงาน ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีช็อป ที่ มีอุปกรณ์ gaming gear มากมายครับ ให้สาวก RAZER เนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วก็ด้านบนยังมีอีเวนต์อีกมากมายนะครับ ให้ เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้ขึ้นไปชมกันนะครับ
โอเคฮะ เดี๋ยวเรารอเวลาห้างเปิดเนาะ
ครับก็
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมนะ ที่มาให้ข้อมูลความรู้นะครับนะก็สำหรับเพื่อนๆที่มาคนแรกๆเนี่ยได้ของดีแน่นอนนะครับนะโอเค
ครับผม
ครับไปพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคฮะก็บล็อกนี้เป็นบล็อกแรกนะครับสำหรับการแจกของนะฮะซึ่งโอ้โหดูหน้าตาแต่ละคนนี่ครับไม่หลับไม่นอนนะฮะมาถึงกันตั้งแต่เช้าเลยกติกาง่ายๆฮะมารอคิวแรกแล้วก็มีอุปกรณ์ของ RAZER อะไรก็ได้นะฮะคุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะเดี๋ยวเราไปดูคิวแรกกันเดี๋ยวว่าเป็นใครฮะมาจากไหนนะครับผมอ่ะผมมาคิวแรก สวัสดีฮะเจอกันนะครับนี่ครับ ก่อนอื่นนอนยังครับ
ได้นอนบ้างนะ
นอนบ้างแล้วนะชื่ออะไรครับ
ชื่อเนวครับผม
เนี่ยมากี่โมงฮะ
มาช่วงเที่ยงกว่า
เที่ยงของ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ครับ
แม่โจ้นะฮะเที่ยงเมื่อวานก็28 ชั่วโมง
ใช่อ่ะ
กินอะไรบ้างยัง
กินแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วครับ
แฮมเบอร์เกอร์คือนั่งตรงนี้ตลอดเลยไม่ไปไหนเลยเหรอครับ
ก็ช่วงเที่ยงก็นั่งยาวไปเลย
โอ้โหแล้วเวลาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้มีกว่ามีจะใครมาแย่งคิวปะ
ก็พอมากันเป็นกลุ่มเขาก็
อ๋อมันเป็นกลุ่มโหก็จะใช้พวกมากว่างั้นเถอะ
เอา
โอเคฮะมีอะไรมาโชว์หน่อยแล้วของ Razer โอ้นี่เพิ่งซื้อมานะมาเป็นกล่องเลยฮะนะครับ คือจะเอาตัวเก่ามาแลกตัวใหม่ว่างั้นเถอะ <laughs> โอเคฮะนี่ครับนะฮะ แน่นอนจริงๆก็มาเป็นกลุ่มแล้วที่ไหนเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นมาดีกว่านะฮะสองสาวคนนี้เนี่ย สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างที่ไม่ได้คิวแรกครับ
อะไรนะคะ
รู้สึกไงบ้างที่มาไม่ทันคิวแรกครับ
ไม่เสียใจค่ะ
ไม่เสียใจ
คิวถัดมาก็โอเคแล้ว
โอเคก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะอันนี้มากี่โมงเอ่ย
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นของเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
นะครับมาราธอนกันจริงๆนะฮะนั่งตบยุงกันเพลินเลยอยู่ฮะก็เรายังอยู่กันที่บล็อกแรกแต่ว่าพอดีเจอน้องคนนี้นะฮะเมื่อคืนมานอนนานป้าโดนอะไรไถหัวไม่รู้เป็นรอยเลย
มีพญานาคเลื้อยขึ้นหัวฮะ ครับผม
ก็คือ
เลื้อยขึ้นหัวแต่เมื่อคืนนั้นหลับ
อ๋อโดนไถเลยนะฮะกลายเป็นลาย Razer เลยนะ
จะเอาธูปมาปักขอหัวได้นะฮะ
ก็คือเวลาเอาของเนี่ยไม่เอามาแค่หันข้างเข้าใช่ไหมบอกนี่ครับผมถ่ายมาแล้ว โอเคชื่ออะไรฮะถามก่อน
ชื่อโลมาครับ
มากี่โมงเอ่ย
มาประมาณ2 ทุ่มครับ
มา2 ทุ่มนะฮะยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ครับผม
ยังอยู่นะ โอเคฮะก็ขอบคุณมากครับบล็อกอื่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนี่สำหรับของผู้กล้าชุดแรกนะฮะ นะ โอเค ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแอนนะครับ
ครับ
ชื่อควีนค่ะ
มากันกี่โมงเอ่ย
มากันตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งครับผม
มาทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้เป็นยังอยู่บล็อกแรกปะเนี่ยบล็อกแรกนะฮะบล็อกแรกนะครับมาทุ่มหนึ่งนะฮะก็วันนี้นี่ตั้งใจเลยว่าจะมาเอาอะไรครับ หรือจะมาซื้ออะไรครับ
แบบ มาซื้อแบบอุปกรณ์ Razer นะครับผม ต้องการมา Razer โดยเฉพาะ
โอ้ยคือสาวก Razer ไหนเขาดูของ Razer หน่อยมีอะไร
อุปกรณ์
บ้างนะฮะไอที่อยู่ด้วยแขนไม่เอาเดี๋ยวขอดูแขนนิดนึง ก็คือถ้าเกิดว่ามาขอดูแขนนิดนึงค่ะถ้าเกิดมาเช้าเนี่ยเขาจะให้เป็นคิวนะอย่างนี้คิวที่อะไรเอ่ย115นะครับนะงวดนี้นะ115นะ นะฮะจัดไปนะอันนี้ที่เพิ่งซื้อมาเลยไหมเนี่ยในกล่องเนี่ย นะครับ
เนี่ยเพิ่งซื้อมา
เอาซื้อมารีวิวนิดนึงอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ใช้ดีมาก
ใช้ดีมากครับ
Razer นี่ดีทุกอย่างครับพี่
นะฮะโอเคอันนี้สภาพนี่ใช้มาเยอะนะ
ใช้มาเยอะครับ
ถลอกละแต่
รีบมาเห็น Razer เขาจัดงานก็เลยแบบรีบยกขบวนมาเลยครับ
อ่ะโอเคนะขอบคุณมากนะครับผมนะก็สองคู่บ่าวสาวเอ้ยไม่ใช่สองคู่หนุ่มสาว โอเคครับไปกันต่อนะอันนี้เอาหล่อยัง อ่ะ จะหล่อยัง ชะลอหรือยังพูดผู้ชายได้ไหม
รอแล้วนะ
ผู้ชายโพโอ้ชื่ออะไร ชื่อ
แม็กซ์ครับผม
แม็กซ์แม็กคนประเทศอะไร
คือฝรั่งเศส
<laughs> โอเคแม็กว่าไงฮะ อันนี้ไม่ได้มาแข่งเกมใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจนะก็อันนี้มาคิวที่เท่าไหร่ขอดูหน่อยขอดูแขนนิดนึง
คิวที่
นะฮะ
100
105โอเคครับ มากันเป็นกลุ่มแล้วถ่ายรูปออกสื่อหน่อยแล้วเออนะฮะนี่ครับ น้องคนหลังน่ารักมากเลยยิ้มหน่อยค่ะ น้องแหละบุญเล่นโอเคครับ อันนี้คือบล็อกแรกนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะโอเคครับ หลังจากที่ตะกี้นากาไซเลน ulti เข้ามาฮะ ก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ นอนเกลื่อนเลยนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เขาบอกว่า ulti นากานี่รุนแรงจริงนะฮะ นะแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งครับไม่เป็นไรนะฮะทำไมโดน ulti นากาแล้วไม่เป็นไรครับ
อ๋อเรียบร้อยไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เพิ่งฟื้นครับ
อ๋อคือโดนตีมาตื่นเลยนะใช่ปะ
เกิดบอมาแล้วครับ
โอเคนะอ่ะนะมีของ Razer อะไรบ้างปะ นะฮะ ขอดูนิดนึง ชื่ออะไรกันบ้างครับ
โอ๊ตครับผม
ชื่ออะไรฮะ
ทีนี้ค่ะ
นะครับ ครับ
อันอันค่ะ
อันอันนะครับ มีสองอันเลยเนาะโอเค อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับผม มาวันนี้หรือมาเมื่อวาน
เมื่อวานครับ
มาเมื่อวานกี่โมงอะฮะ
4-5 ทุ่ม
5 ทุ่มนะครับก็คือขอดู arm หน่อยเบอร์อะไรครับ
โอ้โห300กว่า
300 กว่านะฮะ อันนี้บล็อกที่ 2 นะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ก็นี่ฮะเพียบเลยนะ Razer นะ มีสโลแกนของ Razer ป่ะ เออ ของเราอะทำไมใช้ Razer เออทำไมใช้ Razer ครับตามน้องนี้เดี๋ยว เพราะมันเท่นะครับ น้องผู้หญิงนะฮะ
ชอบค่ะ
ชอบตรงไหนของ Razer ครับ
ทุกตรงเลยละกัน
คุกตรงเลย <laughs> โอเคนะขอบคุณมากนะฮะ อันนี้ก็คือบล็อก B นะฮะกับเอามีแจกขนมด้วยนะ อันนี้ทีมงานแจกมาปะ
ใช่ค่ะ
เป็น staff ที่น่ารักมากนะเนี่ยฮะ เดินแจกอยู่พอดีก็ทาง Razer ฮะเขาก็ไม่ปล่อยให้ player ที่มารอเนี่ยนะครับรอกระเป๋า มีการมาแจกน้ำแจกขนมให้กับน้องๆที่มารอกันด้วยนะครับนะฮะโอเค
หูฟังนะครับ Kraken Pro
นะฮะ
ครับหนึ่งตัว
ครับ
ก็จะมี
มีอะไรอีกฮะโชว์หน่อยนึงโอ้ โหนี่
Saber Tooth ครับ
อันนี้ของแรงนะ ของแรงของแรงนะ เล่นเกมมันมากนะเล่นทีสเวตได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะโอเค เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินสำนวนไทยที่บอกว่าปูเสื่อรอ <laughs> คืออย่างนี้นี่เองนะฮะ คือนี่ฮะปูเสื่อรอนะครับพอปูเสื่อเสร็จเดี๋ยวก็จะม้วนเสื่อกลับบ้านใช่ไหมโอเคสัมภาษณ์นิดนึงครับ มีเสือด้วยอ่ะน่ารักจริงๆชื่ออะไรครับ
ชื่อจาค่ะ
ชื่อจาน้องคนหลังอะครับ ชื่อว่านมปะ
ชื่อเอิร์ธครับแน่
กลายเป็นจาว่านมไม่ใช่นะเอิร์ธกับจานะฮะ ถามนิดนึงครับ ใครเป็นคนต้นคิดเอาเสื่อมาครับ <laughs> เป็นการเตรียมตัวที่ดีมากนะครับนะ ก็มีเสื่อนอกจากมีเสื่อแล้วมีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะสำหรับการมางาน Razer ครั้งนี้ครับ
มีหมอนมีผ้าห่มด้วย
หมอนมีมุ้งไหม
เกือบเอาเต็นท์มาแล้วครับ
โอ้โหมีข้าวสารอาหารแห้งได้ไหมขอดูนิดนึง มีอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหอันนี้ของเสบียงเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะมี Black Widow ด้วยนะฮะตัวนี้มีเสียงดีนะฮะนะ
ครับต้องขอขอบคุณทีมงานครับผม
ครับ
ที่ช่วยดำเนินการอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ น่ารักมากดูแลดีตลอด น้ำขนมส่งตรงถึงที่ทุกทีทุกทุกตลอดอ่ะผมมีน้ำกินอะไรตลอดซื้อมายังไม่ได้ทานเลยนะครับ แล้วก็มีการจัดระบบที่ดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดี ขอขอบคุณทีมงานจริงครับขอบคุณมากครับ